สวัสดีครับ วันนี้เราชาว Sound Republic นะครับ ก็จะมีสินค้ามาไลฟ์สดกันตามโปรแกรมที่เรากำหนดไว้นะครับ วันนี้จะเป็นสินค้าของ Wharfedale Pro เช่นกันนะครับ เป็นรุ่น Titan เอ เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ หลังจากที่เราได้ รีวิวตัว Titan แปด ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ Titan แปด เอ เป็น Active เช่นกัน วันนี้เราจะมี Wharfedale Pro นะครับ Titan เอ เอ็กซ์ สิบห้า เป็นแบรนด์ของ Wharfedale Pro จากประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่มาทำตลาดแทนรุ่นเก่าในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันนะครับว่า ฟีเจอร์ของเขา แล้วก็วิธีการใช้งาน แล้วก็น้ำเสียงของเขา จะรวมอยู่ในคลิปนี้เลย แล้วก็ว่าจะดูว่าเออมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ลองเข้ามาดูกันนะครับ เชิญ ก็ดูหน้าตาก่อนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอ่า ก็จะเป็นบุคลิกหน้าตาแบบตัวใหม่เลยนะครับอ่าก็จะมี horn แบบเขาเรียกว่าไฮบริดนะครับ ที่ทาง Wharfedale Pro นะครับออกแบบมาใหม่ อ่าก็จะมีความกว้างแล้วก็มีความลึกเป็นพิเศษนะครับ อ่าแล้วก็มี tweeter เป็นไทเทเนียมแล้วนะครับ รุ่นใหม่นี้นะครับ เป็น tweeter อยู่ข้างในนี้นะครับ เป็นไทเทเนียมแล้ว ตัวนี้ก็จะก็จะเพิ่มความกว้าง เพิ่มความลึกนะครับ แล้วก็เพิ่มความพุ่งของเสียงของอในการเปิด โดยเฉพาะเสียง high นะครับ ก็จะได้เสียง high ที่กว้างแล้วก็ที่ลึกฝ่าเดิมออกแบบมาใหม่นะครับทาง Wharfedale Pro เรียกว่า ไฮบริดนะครับ hybrid horn เขาเรียกว่า hybrid horn นะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับ ตัว port ที่เห็นเป็นรูๆนี่นะครับ ที่ออกแบบมาใหม่นะครับ ที่แตกต่างกับรุ่นเก่านะครับ ก็จะมี เป็น port แบบมีป้องกันพวก ตัวอะไรเข้าไปได้นะครับ แล้วก็สามารถ ออกแบบมาให้กับ soft port กับ port ของเสียง เพื่อที่จะให้มีความกลมกลืน แล้วก็มีมวลอากาศข้างในเนี่ย ส่งออกมาแล้วก็ออกมาในทิศทางที่กำหนดนะครับ จะเป็น port ตัวใหม่ของเขาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จะมี ออกแบบตะแกรงมาใหม่นะครับพ่นสีกันสนิมมาอย่างดีฝ่าเดิมนะครับ อย่างดีฝ่าแล้วก็เป็นออกเป็นทรงเหลี่ยมนะครับ เป็นทรงเหลี่ยมก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ แล้วก็ถอดออกมาเช็ดเอามาล้าง แล้วก็ ถอดออกมาแล้วก็ จะไม่บุบง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นพ่นสีกันสนิมมา ถือว่าอย่างดีเลย แล้วก็มีโลโก้ของ ตัวเดิมนะครับ เป็นแนวพวกมุมแมลง <coughs> เหมือนเดิมนะครับ ก็หน้าตาก็จะแตกต่างกับไปไททันตัวเก่ามากนะครับ ก็อัปเดตมาจากไททันตัวเก่าก็ขายมาหลายปีแล้วก็เกิน สิบห้า ปีไปแล้วก็มีการอัปเดตรุ่นใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ หลังหลังจากนี้ลำโพงไททันนะครับซีรีส์ไททันเนี่ยก็จะออกออกแบบมาเป็นรูปแบบนี้กันทุกๆรุ่นที่ที่จะตามออกมานะครับรุ่นเก่าก็จะเป็นการอาจจะเป็นรุ่นเก่าก็เป็นเลิกผลิตไปนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังว่าเออเขามีอะไรบ้างดูด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างก็จะมีน็อตยึดนะครับน็อตยึดสำหรับแขวนนอนนะครับ น็อตยึดสำหรับแขวนนอนนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับก็จะแขวนด้านบนก็สามารถถอดออกถอดสกรูตัวนี้ออกมานะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็แขวน แขวนบนแขวนด้านบนได้นะครับ แล้วก็มีชุดแขวนอยู่ให้สามชุดนะครับ ไม่ต้องไปเจาะตู้นะครับ สามารถแกะออกมาแล้วก็ใช้น็อตสกรูใช้ ไอโบใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถแขวนได้เลย มีอยู่สามตัวนะครับข้างบนนะครับ แล้วก็มีหูหิ้วนะครับ เวลาเคลื่อนย้าย พิมพ์ลาย Wharfedale Pro ออกมาชัดเจนแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็ พิมพ์เป็นตัว Titan เอ เอ็กซ์ สิบห้า มาชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ของ Wharfedale Pro นะครับแล้วก็มีจุดที่จุดที่แตกต่างจาก Titan เอ เอ็กซ์ สิบสอง ตัวที่รีวิวไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็จะมี ซิงค์ระบายความร้อนนะครับ ซิงค์ระบายความร้อนที่ ออกแบบมาดีมาก แล้วพ่นสีกันสนิมมาดีมากเลย แล้วก็เอาไว้เอามาไว้ด้านนอกนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ เป็นรุ่น สิบห้า นิ้วเนี่ยก็ driver ก็จะขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ทำซิงค์นะครับ ซิงค์ระบายความร้อนออกมาใช้ ด้านนอกเพื่อที่จะให้ตัวตู้เนี่ยครับ ความลดความร้อนน้อยลงนะครับ แล้วก็ได้กำลังขับที่ มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ก็จะมีระบบ ดี เอส พี ระบบ ดี เอส พี มาให้นะครับ ระบบ ดี เอส พี ก็มีมา หก โปรแกรมนะครับ ระบบ ดี เอส พี ที่ทาง Wharfedale Pro ให้มานะครับ ก็มีอยู่ หก โปรแกรม ก็มี หนึ่ง นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หก โปรแกรมนี้ก็จะทำงานแตกต่างกันนะครับ ระบบ ดี เอส พี แตกต่างกันนะครับโปรแกรมที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมที่หนึ่งนี่ก็สามารถสวิตช์เอาจากตรงนี้เลยนะครับ สวิตช์เอาจากตรงนี้เลย สวิตช์ที่หนึ่งนะครับจะเป็นแฟลชนะครับ จะเป็นการใช้งานของลำโพงแฟลชที่ใช้งานของเสียงดั้งเดิมของลำโพงเลย จะเขียนว่าแฟลชอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คืออช่องที่หนึ่งนะครับ หมุน selector ไปช่องที่หนึ่งก็คือแฟลชนะครับ ช่องที่สองนะครับ ช่องที่สองก็เป็น เป็นมอนิเตอร์ครับ ก็หมุนที่ตัวนี้นะครับตัวที่ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาที่ช่องที่สองก็เป็นสไตล์มอนิเตอร์นะครับ สไตล์มอนิเตอร์ก็คือว่าวางนอนนะครับ วางนอนให้เป็นมอนิเตอร์สำหรับงานพูดงาน stage stage บนเวทีนะครับ เป็น stage monitor หรือว่าเป็น มอนิเตอร์แบบเขาเรียกว่า side monitor หรือว่า side keyboard monitor นะครับ ก็ปรับมาที่ตรงที่ ดี เอส พี โปรแกรมที่สองนี่นะครับ ก็จะใช้งานเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ ตู้มอนิเตอร์นี่ก็จะ ช่วยทางด้านเสียงกลางให้มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เสียงกลางเนี่ยเป็นแนวมอนิเตอร์ แล้วก็ความชัดของเสียงร้องเสียงกลางเนี่ยก็จะมีมากกว่าตู้ทั่วไป เวลาเราปรับมานะครับ ปรับมาที่ตู้มอนิเตอร์แล้วเนี่ย เราก็จะได้เน้นความคมชัดของเสียงมากขึ้นนะครับ เสียงกลาง ข้อดีของการปรับมาที่ฟังก์ชันตัวที่สองนี่นะครับ ซึ่งเป็นมอนิเตอร์นี่นะครับ ก็คือ สามารถลดการ feedback ของไมโครโฟนได้นะครับ สามารถลดการ feedback ในการหอนและในการปรับในการ อี คิว มอนิเตอร์บนเวที หรือว่ามอนิเตอร์ที่เป็น side คีย์บอร์ด หรือว่ามอนิเตอร์ที่เป็น side กลองนะครับ ก็สามารถที่จะลดการเขาเรียกว่าลดการ feedback ได้ เราใช้ตรงโปรแกรมมอนิเตอร์ที่สองนี่นะครับ ก็มีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่สามนะครับ โปรแกรมที่สามก็หมุนตัวนี้เช่นกันครับ ตัว ดี เอส พี Selector นะครับ หมุนเป็นที่สาม ถ้าเราใช้กันโปรแกรมที่สามก็เป็นโปรแกรมสำหรับงานพูดนะครับ เขาเขียนไว้ว่าเป็นโปรแกรม speech นะครับ speech ก็หมายความว่าพูดนะครับ เป็นรูปไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นรูปไมค์อยู่ตรงนี้ ในกรณีที่เราใช้ งานประชาสัมพันธ์ต่างๆ ที่เราไม่ต้องการเสียงที่มันเว่อร์ๆมากไปนะครับ เน้นเป็นเสียงพูดนะครับ ก็จะมี ดี เอส พี ช่อง Speak นี่นะครับ ให้ใช้สำหรับเสียงไมโครโฟนโดยตรงเลย ทดสอบแล้วครับว่าเวลาใช้ไมโครโฟนเนี่ย ไมโครโฟนก็จะมีความคมชัด มากขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงพูดต่างๆ ก็จะมี เขาเรียกว่าจะตรงแบบต้นฉบับมากขึ้นนะครับ เวลาเราใช้ ดี เอส พี ช่อง Speak นี่นะครับ นะครับ ก็มีอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องเบสนะครับในกรณีที่คนไปจัดปาร์ตี้นะครับ หมุนไปเลยนะครับ ก็หมุนไปที่ช่องที่สี่นะครับ เนี่ยช่องที่สี่สำหรับ คนที่ชอบลำโพงเบสเยอะๆนะครับ เนี่ยช่องที่สี่เขาบอกเลยว่าเป็นเบสนะครับ บางคนบอกโอ้ เราไม่มีซับวูฟเฟอร์เราจะทำยังไงให้ลำโพงเราเนี่ยเบสมันกระหึ่มมันตืดมันสนุกสนานได้ดีนี่นะครับ ปรับมาที่ฟังก์ชันนี้เลย นะครับ ฟังก์ชันเบสนี่นะครับ คุณก็จะได้เบสแบบกระแทกกระทั้น เขาเรียกว่าสนุกสนานมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันที่ห้านะครับ ฟังก์ชันที่ห้าเขาเขียนไว้เลยว่าเป็นฟังก์ชันของการ punch นะครับ การ punch นี้ก็คือว่าสำหรับคนที่ชอบเสียงกระแทกกระทั้นครับ เหมือนการชกหนักๆตึกๆตึบๆนะครับ ที่มาจากเสียงพวกเสียง snare ของกอง เขาเรียกว่ากอง snare หนักๆนะครับ ที่มีต้องการแรงกระแทกเหมือนแรงการชกหรือว่าการทำอะไรสักต่างสักอย่างหนึ่งที่ต้องการ เขาเรียกว่า punch นะครับ punch ก็คือการชกการกระแทกหรือทำอะไรมันกระแทกขึ้นมาขึ้นมาให้มันชัดเจนมากขึ้น ก็จะหมุนไปที่ฟังก์ชันนี้นะครับสำหรับพวกมือกลองนะครับ มือกลองที่เอาไปทำ side monitor กลองนะครับอ้าวก็จัดมาที่ตรง punch นี่เลยครับ จะได้ได้ยินเสียงพวก เสียงเคาะต่างๆ เสียงกระแทกต่างๆ เสียงหน้ากลองต่างๆเนี่ย ก็จะมีมากขึ้นนะครับนี่ครับ ดี เอส พี ช่องนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับพวกเสียงแรงเสียงกระแทกต่างๆ ที่ต้องการกระแทกกระทันนะครับนะครับ เสียง punch เนี่ย แล้วก็มีไลฟ์นะโปรแกรมไลฟ์โปรแกรมที่หกนะครับหมุนมาที่เลยหมุนมาตรงนี้เลยโปรแกรมที่หก โปรแกรมที่หกนี่ก็คือไลฟ์ก็คือบอกไปแล้วว่าต้องการเอามาไลฟ์ก็คืออดนตรีสดนะครับ เป็นดนตรีสดที่ว่าเออต้องการจะ เล่นกีตาร์ ต้องการจะร้องเพลง ต้องการจะทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับดนตรีที่มันเล่นสดๆนะครับ ก็หมุนมาที่ฟังก์ชันนี้เลยนะครับ ฟังก์ชัน live live ก็คือว่าเอาไว้แสดงสดตัวนี้นะครับผมเลยลองมาแล้วนะครับว่า ปรับมาที่ฟังก์ชันไลฟ์เนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เสียงมันก็จะมีความฟุ้งฟิ้ง รับบรรยากาศต่างๆ ในการไลฟ์ในการเล่นดนตรีสด ในการร้องเพลงในการ present กันต่างๆเลยว่าที่เกี่ยวข้องกับพวกไลฟ์นะครับดนตรีสดอะไรพวกนี้ครับก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับฟังก์ชันที่ หก นี้นะครับ ดี เอส พี ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ ตามที่เขาบอกเลยนะครับ ลองหมุนดูถ้าใครสนใจว่าจะใช้ ดี เอส พี ไหนเนี่ยลองหมุนได้เลยนะครับ หมุนปัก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 ตัวนี้นะครับว่าเออจะ เดี๋ยวผมหมุนกลับมาไว้ที่แฟลชก่อนนะครับแฟลชก็คือว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเพลงให้ฟัง นะครับ ถัดมาของเรื่องตัว ดี เอส พี นี่นะครับ ก็จะมีตัวสำหรับ Input นะครับ ก็ตัว Titan เอ เอ็กซ์ สิบห้า นี่นะครับ ตัว Active ตัวนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ก็จะมีมิกเซอร์มาให้ในตัวเลยนะครับ มิกเซอร์มาให้ในตัวคือ มีมิกเซอร์ขนาดสอง channel นะครับสอง channel ก็คือ เราสามารถใช้ channel ไมโครโฟนนะครับ channel ไมโครโฟนก็คือ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยก็โยกตัวนี้นะครับ โยกตัว selector ตัวนี้นะครับ ที่เขาเขียนว่าเป็นรูปไมค์เนี่ยนะครับ โยกไปที่รูปไมโครโฟนนะครับ ในกรณีที่เราไม่ใช้มิกเซอร์ไมค์ภายนอกนะครับ เราร้องเพลงนะครับ ร้องเพลง แล้วเวลาเรา เล่นกีตาร์เล่นเล่นกีตาร์นะครับ เล่นกีตาร์เราก็เอาแจ็ค แจ็คแบบนี้นะครับ แจ็คแบบเขาเรียกว่าแจ็ค phone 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 ปลายแหลมนะครับ เอามาเสียบที่ช่องนี้ครับเขาเรียกว่าช่อง combo ครับ ช่องนี้เขาเรียกว่าช่อง combo นะครับ นะครับ เป็นช่อง combo นี่นะครับสำหรับพวกเสียงคีย์บอร์ด เสียงกีตาร์หรือก็ลายของพวก อาร์ ซี เอ หรือว่าเป็นดนตรีต่างๆ ที่ว่าเราเอามาใช้เสริมมากขึ้น อย่างเช่นว่าเราร้องเพลงคาราโอเกะฝั่งนี้เราเสียบไมโครโฟนไปแล้ว เราก็เสียบสัญญาณเสียงจาก คอมพิวเตอร์เราหรือว่ากีตาร์เราหรือว่าเอามาเล่นสดเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปช่องนี้นะฮะนี่นะครับ ก็เป็นช่องเขาเรียกว่า แจ็ค phone นะครับแจ็ค phone เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิด volume นะครับอันนี้ก็เป็น volume ของ volume ของตัวไมโครโฟนของลายนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น volume ของลายนี้นะครับ อ่านะครับ พิเศษหน่อยก็คือจะมี ตัวเขาเรียกว่าตัวสวิตช์นะครับ ปรับเป็นลายนะครับ ปรับเป็นไมโครโฟนให้ใช้นะครับ เพราะไมปรับเป็นลายนี่นะครับจะลบสิบ ดี บี นะครับ ถ้าปรับเป็นไมโครโฟนนะครับก็จะบวก สิบ ดี บี นะครับ ความแรงก็จะมากก็จะต่างกันนะครับ นะครับ ก็ ของฟังก์ชันของตัวมิกเซอร์ก็จะมีอยู่อีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวอ่าจะเป็นตัว output นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว output นะครับ output ที่ว่าสามารถต่อออกออกไป ต่อออกไปหา ลำโพงอีก หลาย ๆ ตู้นะครับ อาจจะเป็น สอง ตู้ สาม ตู้ สี่ ตู้ ห้า ตู้ ถึง สิบ ตู้ก็ได้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ พื้นที่ว่างหรือว่าพื้นที่แคบ ถ้าพื้นที่แคบก็อาจจะใช้ตู้เดียวหรือว่า สอง ตู้อะไรเงี้ย เกิดถ้าเรามีพื้นที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ ไม่ต้องการ เขาเรียกว่าไม่ต้องการมี power ที่มันหนักๆนะครับก็สามารถลากตู้เข้าไปแล้วก็เสียบ output ช่องนี้นะครับ ไปที่ตู้อื่นได้เลยครับนะฮะลิงก์ไปได้หลายๆตู้หรือว่าจะเสียบไปที่ ซับวูเฟอร์ก็ได้นะครับซับวูเฟอร์ที่มันมีอยู่ support subwoofer ที่เป็น Active ด้วยกันของรุ่นไททันเนี่ยครับก็สามารถเสียบไปที่ซับวูเฟอร์ได้คือส่งสัญญาณไปนะครับ แล้วก็จะมีสัญญาณปิดเปิด loop นะครับตัวนี้นะครับปิดเปิดสัญญาณกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปนี่เราก็สามารถส่งไปเป็นซับวูเฟอร์อย่างเดียวนะครับเขาก็เสียงแหลมก็จะไม่ไปด้วยนะครับก็จะส่งไปที่ตู้อีกตู้หนึ่งนะครับ กดนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับสามารถเขาเรียกว่ากดเป็นเฉพาะแชร์เฉพาะเสียงเสียง high นะครับเสียง high เสียง high ไปนะครับนะครับแล้วกดเข้าไปก็จะเป็นเสียงเขาเรียกว่าเสียง high ก็จะน้อยลงปล่อยออกมา เสียง high จะมากขึ้นนะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ปุ่มเขาเรียกว่าเลือกระหว่างเสียงสูงกับเสียงที่เราต้องการส่งไปนะครับก็ใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับ นะครับก็จะเป็นสัญญาณของ เอ็กซ์ แอล อาร์ เช่นกันนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ เช่นกัน ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นแค่ เอ ซี นะครับตรงนี้ก็เป็นที่ปิดเปิดนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าปุ่ม ปุ่มสำหรับปิดเปิดไฟครับปิดเปิดไฟเปิดไฟด้านหน้านะครับ เนี่ยครับ เราสามารถปิดได้นะครับเปิดได้ ก็แสดงสถานะในการทำงานนะครับว่าตอนนี้ทำงานหรือเปล่าอ่าเราก็เปิดไว้นะครับ มันอยู่ในที่มืดก็ป้องกันการคนเดินมาชนได้นะครับ <laughs> ลำโพงสีดำนะครับ อ่าปิดเปิดได้ครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็ คงไม่มีอะไรมากก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ตัวตู้เนี่ยก็จะเป็นตัวตู้พ่นสีเขาเรียกว่าพ่นสีลักษณะป้องกันน้ำนะครับคือสามารถทนกับพวกละอองฝนได้นะครับเราเราเอาไปใช้ outdoor เนี่ยครับ เป็นตู้พลาสติก เอ บี เอส นี่นะครับบางตู้ อาจจะเป็นตู้ไม้เนี่ยถ้าโดนฝนอาจจะบวมใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นตู้พลาสติกเนี่ยนะครับเขาก็ออกแบบมาให้ใช้กับพวก outdoor ก็ได้นะครับ indoor ก็ได้ฝนสาดไม่ต้องกลัว บวมไม่ต้องกลัวปรินะครับก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ยังมีอันนี้ครับจะมี แถมให้นะครับเขาเรียกเป็น เป็นถุงนะครับเป็นถุงป้องกันฝุ่นป้องกันน้ำนะครับ วิธีใช้งานของเขาก็คือว่า <laughs> สวมเข้าไปเลยครับสวมเข้าไป นะครับสวมเข้าไปเดี๋ยวสวมให้ดูนะครับ สวมเข้าไปครับ สวมเข้าไปแล้วก็ทิ้งไว้ได้เลยฝนตกมาก็กันฝนได้พอสมควรนะครับ นี่นะครับวิธีการใช้งานแล้วก็จะมีให้ทุกตู้เลยนะครับมีมาในกล่องเลยนะครับเวลาเราซื้อไปเนี่ยบางทีบางคนเอากล่องไปทิ้งเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้สนใจไอ้ผ้าตัวนี้ให้มานะครับ มันดีนะครับเพราะว่ามันจะทำลำโพงให้ลำโพงคุณนะดูใหม่อยู่เสมอ อ่านะครับฝุ่นก็จะไม่เกาะนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเพลงได้เลยนะครับ เปิดเพลงฟังได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาโดยที่ไม่ต้องเอา เอาผ้านี้ออกนะครับ เพราะว่าผ้าเนี่ยเขาก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าเป็นผ้าแบบอ่าเป็นรูสามารถ เปิดเพลงออกมาได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องเปิดผ้าออกมาอย่างนี้ก็สามารถเปิดเพลงฟังได้ เสียงก็ยังออกมาชัดแจ่มแจ๋วเหมือนเดิม แล้วก็ฝนตกก็ยังป้องกันฝนได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีแถมมาให้ มีแถมมาให้อยู่ในกล่องของเขาเลย นะครับ ก็ส่วนที่ทาง Wharfedale Pro เนี่ยครับแถมมาให้ แล้วก็มีโลโก้ของ Wharfedale Pro ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบฟังเสียงกันนะครับว่าซาวของเขาเนี่ยขนาด สิบห้า นิ้วเนี่ย ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับกำลังขับ สี่ร้อย วัตต์นะครับจะคุยเรื่องสเปคก็คือกำลังขับ สี่ร้อย วัตต์ ขนาด สิบห้า นิ้ว สอง ทางนะครับ power ที่ขับของเขานะครับก็จะเป็น power class D ครับ class D ทั้งทั้งคู่เลยเป็นระบบ bi-amp นะครับ bi-amp ก็คือว่ามี power ขับเสียงแหลมต่างหากนะครับ แล้วก็มี power ขับเสียงทุ้มต่างหากนะครับ รวมกันอยู่นี่นะครับ power ขับเสียงแหลมนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้ว power ขับเสียงทุ้มนะครับอยู่ที่ สามร้อย วัตต์ แยกกันเป็น bi-amp เป็น power class D นะครับ เป็น power ที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานที่แยกกันเลยนะครับ แล้วก็มี ดี เอส พี ดี เอส พี เนี่ยก็มีทั้ง ดี เอส พี สำหรับ อี คิว ด้วยที่ที่ที่อธิบายไปแล้วก็ ดี เอส พี สำหรับแยกสัญญาณเสียงด้วยว่าเกลี่ยสัญญาณเสียง low mid high ให้ตัวให้ Wharfedale Pro ตัวเนี้ย มีคุณภาพเสียงที่เขาเรียกว่าตรงไปตามผู้ออกแบบเขาได้ออกแบบมานะครับ ก็กำลังขับก็อยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับ สี่ร้อย วัตต์ต่อตู้นะครับ ค่า เอส พี แอล อยู่ที่ เดี๋ยวดูจากสเปคจริงนะครับ การเลือกตู้นี่นะครับ เราดูที่ค่าค่า เอส พี แอล ความดังสูงสุดด้วยนะครับ ว่ามันดังเท่าไหร่นะครับ ต่อหนึ่งตู้นะครับ ค่า เอส พี แอล สองร้อยยี่สิบแปด ดี บี นะครับ ดังสูงสุด สองร้อยยี่สิบแปด ดี บี ต่อตู้เลยนะครับ นะครับ ก็เราใช้พ่วงกันไปก็ กี่ตู้กี่ตู้ก็ได้ ความดังระดับสองระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดี บี เนี่ยความไว ความไว เก้าสิบแปด ดี บี เนี่ยก็ถือว่า ได้คุณภาพได้มาตรฐานของลำโพงที่เป็นแนวยุโรปเป็นแนวอังกฤษ ตัวนี้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเพลงทดสอบกันดูนะครับว่า ซาวของตัวลำโพง สิบห้า นิ้วตัวนี้นะครับ สิบห้า นิ้ว Titan เอ เอ็กซ์ สิบห้า นะครับว่าเสียงของเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองเปิดฟังฟังเพลงดูนะครับ น้อยเลย เนี่ยครับซาว อันนี้ตู้เดียวนะครับ อันนี้ตู้เดียว เสียงมันแตกอะเลย เราเมาไม่อยู่
D J R S.
นะครับ อ่าเราก็ได้ทดสอบเสียงของตัว Wharfedale Pro เอ เอ็กซ์ Titan เอ เอ็กซ์ สิบห้า นี้นะครับ ได้ลองได้ลองฟังเสียงดูแล้วก็ ถือว่า ผ่านนะครับ เพราะว่า ระดับเสียงที่เราฟังกันอยู่นะเมื่อกี้เราเปิดให้ฟังแค่ตู้เดียวนะครับ เราอยากให้ฟังว่าเออความดังของตู้เดียวเนี่ยนะครับว่ามันดังสุดๆ แล้วมันดังแค่ไหน แต่จริงๆแล้วสามารถเร่งได้อีกนะครับ เพราะว่า สูงสุดเนี่ย ดังความดังสูงสุดเนี่ยถือว่าเกินมาตรฐานเลยนะครับ เกินมาตรฐานเลยคือว่า ไปเที่ยวเธคเที่ยวผับเนี่ยเขาจะให้เปิดอยู่ประมาณร้อย ร้อยสิบ ดี บี นะครับ แต่ตู้นี้สามารถเปิดได้ดังถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดี บี เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดี บี เนี่ยนะครับ ลองเอาไปพ่วงกันสัก ยี่สิบสามสิบ ตู้นะครับ จัดงานปาร์ตี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็เป็นตู้แบบ active นะครับ มี power ในตัวน้ำหนักเบาสามารถ ใส่ท้ายรถไปสักสามใบสี่ใบหรือว่าห้าใบหรือว่าสองใบไปจัดงานปาร์ตี้ตามสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ไปใช้งานเกี่ยวกับพวกงานอีเวนต์ งานเปิดตัวสินค้าได้นะครับ แล้วก็งาน ที่สำหรับใช้ไมโครโฟน สำหรับใช้อะคูสติกดนตรีหรือว่าดนตรีที่จะเป็นแบบว่าเป็นเป็นวงเลยก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับ ราคาใบหนึ่งนะครับใบหนึ่งนะครับราคาไม่ถึง สองหมื่น นะครับสำหรับลำโพงแบรนด์อังกฤษนะครับแบรนด์อังกฤษที่ว่า ได้ระดับเสียงถือว่าเป็นมาตรฐานเลย ก็ถือว่า เทียบเท่ากับพวกแบรนด์ทั่วๆไปก็ถือว่าขนาด สิบห้า นิ้วเนี่ยใบละไม่ถึง สองหมื่น กำลังขับอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์เนี่ยถือว่าเออพอดีนะครับพอดีกับ กับสเปคแล้วก็กับสเปคงานที่ที่ท่านจะใช้งานนะครับ ตัวตู้ก็ออกแบบมา ลักษณะเน้นเขาว่าเน้นเน้นเสียงเป็นหลักนะครับ บางท่านยัง ยังสงสัยว่าทำไมตู้ไททันของ Wharfedale Pro เนี่ยทำไมออกแบบมาเป็นตู้อ้วนๆอย่างนี้ครับ ทาง Wharfedale Pro ได้เคลมมานะครับว่า ทาง Wharfedale Pro เนี่ยได้เน้นปริมาตรตู้ข้างในนะครับปริมาตรตู้ข้างในเพื่อให้คุณภาพเสียงดีนะครับตัวตู้อาจจะไม่สวย perfect เหมือนตู้ปกติทั่วไปนะครับแต่มันเป็นไททันนะครับไททัน สิบห้า เอ เอ็กซ์ ที่มันเป็นบุคลิกของตัวเองนะครับเพราะว่า ทาง Wharfedale Pro เนี่ยออกแบบมา เพื่อเน้นปริมาตรตู้นะครับต้องการให้ลำโพงออกมาเสียงดีเสียงเบสดีเสียงแหลมดีเสียงกลางดีตัวตู้ก็เลยออกแบบมาเป็นลักษณะตัวตู้แบบนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมออกแบบตัวตู้เป็นแบบนี้ก็เน้นที่ไปเน้นไปที่คุณภาพเสียงในการออกแบบนะครับตัวตู้ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงไมโครโฟนกันดู เสียงไมโครโฟนนะครับ ลองตู้เดียวเลยนะครับ เช็ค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 เสียงไมโครโฟนก็แจ่มแจ๋วนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทั้งงานดนตรีสดนะครับ แล้วก็งานเกี่ยวข้องกับพวกการใช้ไมโครโฟนต่างๆ งานร้องเพลงเล่นดนตรีงานปาร์ตี้ต่างๆ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าที่สมควรนำเสนอให้กับ ลูกค้านะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นสินค้าที่ใช้งานผ่านมาตรฐานจริง ๆ เลยนะครับ นะครับ ส่วน ศูนย์จัดจำหน่ายของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ทั่วไปนะครับ ก็มีทั้งภาคเหนือภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลางนะครับ ก็จะมีตัวแทนจำหน่ายของเราอยู่ ทุกๆภาคนะครับ ก็ลองเข้าไปสอบถามกันดูว่าลำโพง Titan เอ เอ็กซ์ สิบห้า ตัวใหม่นี่นะครับ จัดจำหน่ายมาหรือยังอะไรเงี้ย ก็มีทั้งราคาทั้ง price list หรือว่าทั้งข้อมูลเนี่ยส่งไปให้ลูกค้า dealer ตัวแทนจำหน่ายนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สามารถไปถามหาที่ dealer ทั่วประเทศได้เลยนะครับ แล้วก็ที่กรุงเทพนะครับว่า ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนสงสัยว่าเสียงของมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ลองเข้ามาฟังของจริงดูได้นะครับ ที่บริษัท Sound Republic ของเรานะครับ ตรงที่ถนนบรมราชชนนีนะครับ ก็ใกล้ๆกับเยื้องๆกับสายใต้ ถ้ามีเวลานะครับ ก็แนะนำให้มาลองฟังของจริงที่นี่ได้เลย สินค้ามี มีสต็อกนะครับ พร้อมจัดจำหน่ายนะครับสำหรับงานปาร์ตี้นะครับ จะปาร์ตี้สงกรานต์หรือว่าปาร์ตี้อะไรนะครับ ก็ลองเข้ามาทดสอบดูนะครับว่าสินค้าของ Wharfedale Pro ตัวใหม่ของเราเนี่ย Titan เอ เอ็กซ์ สิบห้า นี่นะครับ มันเหมาะสมกับ การใช้งานของท่านไหมลองเข้ามาฟังดูนะครับ ก็ส่วน picture ต่างๆนะครับ แล้วก็หน้าตาต่างๆ แล้วก็บุคลิก picture ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีให้อยู่ในมีลิงก์ไว้สเปคนะครับ สเปคแท้ๆนะก็จะมีลิงก์ไว้ให้ใต้แถวแถวใต้คลิปนะครับ ลองเข้ามาอ่านรายละเอียดได้อีกนะครับ แล้วก็สนใจก็เข้ามาฟังเสียงจริง ๆ ได้เลยที่ Sound Republic ของเรา Sound Republic ของเรานะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ขอ ยุติการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ